ความคิดรวบยอดของเพศศึกษา ความหมายของเพศศึกษา เพศศึกษาคือ กระบวนการที่ก่อให้เกิดประสบการณ์ อันเป็นผลทำให้บุคคลเข้าใจพฤติกรรมที่เกี่ยวกับชีวิตนับแต่เกิดจนตาย ทั้งในด้านความรู้ทัศนคติ และการปฏิบัติหน้าที่ที่เหมาะสมในเรื่องเพศ เพื่อสามารถปรับตัวดำเนินชีวิตในสังคมร่วมกับคนเพศเดียวกัน หรือต่างเพศได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ลักษณะของเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ สามารถแบ่งเป็นลักษณะใหญ่ๆ 4 ด้านได้แก่ 1. ความรู้ด้านชีววิทยา เช่น กายวิภาคและสรีรวิทยาของระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์ทั้งชายและหญิง ลักษณะทางพันธุกรรมและสุพันธุกรรม ความรู้ด้านสุขวิทยา เช่น เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยและส่งเสริมสุขภาพทางเพศ สุขวิทยาส่วนบุคคลเกี่ยวกับอวัยวะเพศ 3. ความรู้ด้านจิตวิทยา เช่น เรื่องที่เกี่ยวกับสภาวะจิตใจและอารมณ์ในเรื่องเพศ พัฒนาการด้านจิตใจและอารมณ์ทางเพศในวัยต่างๆ การปรับตัวเข้ากับเพศเดียวกันและต่างเพศ 4. ความรู้ด้านสังคมวิทยาและวัฒนธรรม เช่น เรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการทางเพศในสังคม เช่น ความสัมพันธ์กับเพศเดียวกันและต่างเพศ เพศสัมพันธ์ ปัจจัยด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม การเกี้ยวพาราสี การเลือกคู่ครอง การใช้ชีวิตคู่ ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณี
ความหมายของเอกลักษณ์ทางเพศและบทบาททางเพศ เอกลักษณ์ทางเพศหรืออัตลักษณ์ทางเพศ หมายถึงความรู้สึกที่มีต่อตนเองว่าตนเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ส่วนบทบาททางเพศหมายความถึงทุกๆสิ่งที่เรารู้สึก คิด พูด และกระทำต่อตนเอง และผู้อื่นว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ส่วนอีกอย่างหนึ่งว่า บทบาททางเพศคือ วิธีที่เราแสดงเอกลักษณ์ทางเพศของตัวเราเอง ดังนั้น เอกลักษณ์ทางเพศและบทบาททางเพศ จึงไม่ใช่สิ่งสองสิ่งที่แตกต่างกัน แต่เป็นภาพคนละด้านของสิ่งเดียวกัน เอกลักษณ์ทางเพศเป็นประสบการณ์ภายในของบทบาททางเพศ และบทบาททางเพศก็เป็นสิ่งที่แสดงออกภายนอกของเอกลักษณ์ทางเพศนั้น
ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาเอกลักษณ์และบทบาททางเพศ 1. บทบาทของโครโมโซม โดยปกติแล้ว เซลล์ของมนุษย์มีโครโมโซม 23 คู่ ซึ่งมีโครงสร้างเป็นแท่งที่ทำหน้าที่กำหนดลักษณะสืบทอดของบุคคล ไข่และอสุจิ มีลักษณะเพียงครึ่งเดียวของลักษณะยีนปกติของบุคคล 2. ความผิดปกติของโครโมโซม ปัจจุบันพบว่าจำนวนโครโมโซมเพศที่ผิดปกติมีมากกว่า 70 ชนิด โดยคาดการณ์ว่าเด็กทุกๆ 1 ใน 426 คน จะเกิดมาพร้อมกับโครโมโซมเพศที่ผิดปกติ 3. บทบาทของฮอร์โมน นักวิจัยสองท่านคือ มันนี่และเออร์ฮาร์ตย้ำไว้ว่า เป็นที่ประจักษ์ชัดว่ากฎตามธรรมชาติที่จะสร้างความเป็นชายได้นั้น จะต้องมีการเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไป และสิ่งสิ่งนั้นคือเทสโทสเตอโรน ในช่วง 2-3 สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์จะไม่สามารถแยกตัวอ่อนว่าเป็นหญิงหรือชายได้ อวัยวะเพศในระยะเริ่มแรกจะเจริญขึ้นในสัปดาห์ที่ 5 และ 6 ซึ่งจะมีศักยภาพสูงพอที่จะพัฒนาเป็นรังไข่ หรือลูกอัณฑะได้ในระยะนี้ 4. ความผิดปกติในการพัฒนาการ คือภาวะที่บุคคลเกิดมามีระบบสืบพันธุ์ทั้งเพศชายและเพศหญิง ซึ่งเป็นผลมาจากการเจริญเติบโตของอวัยวะเพศในระยะตัวอ่อน ไม่สามารถแยกได้ชัดเจน แต่ถึงแม้จะมีมดลูกก็จะปรากฏว่ามีรังไข่ และปีกมดลูกอยู่ข้างหนึ่งของร่างกาย และอีกข้างหนึ่งจะเป็นลูกอัณฑะ ส่วนลักษณะของกระเทยเทียม จะพบมากว่าเป็นลักษณะของคนที่มีโครโมโซมเพศแบบ XX หรือ XY ที่เกิดมาพร้อมกับอวัยวะสืบพันธุ์ที่ตรงกับโครโมโซม แต่อวัยวะเพศภายนอกอาจเป็นทั้งสองเพศ หรือเป็นของเพศตรงข้าม ซึ่งมีสาเหตุมาจากฮอร์โมนในช่วงระหว่างการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์
ทฤษฎีของการพัฒนาเอกลักษณ์ทางเพศ เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าลักษณะทางชีววิทยามีบทบาทสำคัญในการกำหนดลักษณะของเอกลักษณ์ทางเพศ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมจะไม่มีผลต่อการพัฒนาของเอกลักษณ์ทางเพศ เป็นที่แน่ชัดว่า ทั้งปัจจัยทางชีววิทยาและสิ่งแวดล้อมมีปฏิสัมพันธ์กันดังที่ไดมอนด์ระบุไว้ว่า ธรรมชาติกำหนดสิ่งเบื้องต้นสำหรับการเจริญเติบโตทางเพศ และภายใต้ข้อจำกัดเหล่านั้น สิ่งที่มีบทบาทต่อมาก็คือสิ่งแวดล้อม พ่อแม่ผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อม และทฤษฎีทางจิตวิทยาว่าด้วยการพัฒนาส่วนใหญ่มักกำหนดว่าพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่สำคัญที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาเอกลักษณ์ทางเพศ ผู้ใหญ่จำนวนมากที่เติบโตมาจากการกล่อมเกลาทางสังคมในวัยเด็กและวัยรุ่น เกี่ยวกับบทบาททางเพศแบบดั้งเดิม แต่ในช่วงเวลาไม่นานมานี้กลับได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงบทบาทของชายหญิง ลักษณะผสมกันดังกล่าวอาจนำมาซึ่งความสับสนว่าอะไรคือความเป็นชายหรือความเป็นหญิงที่แท้จริง บางคนถึงกับอ้างว่าการแยกเป็นชายและหญิงนั้นแทบจะไม่มีความจำเป็น เพื่อให้เข้าใจว่าบุคคลมีปฏิกิริยาต่อการเปลี่ยนผ่านของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้อย่างไรนั้น เราควรศึกษาด้วยการมองผ่านแนวคิดเชิงโครงสร้างจุลภาคเกี่ยวกับบทบาททางเพศ ในปัจจุบันยังมีการเคลื่อนไหวและท้าทายบทบาททางเพศในสังคมปรากฏให้เห็นได้ทั่วไป ผู้หญิงพยายามแสวงหาโอกาสในการควบคุมและความเท่าเทียมในค่าแรง และอิสระในการมีชีวิตส่วนตัว และความเท่าเทียมระหว่างเพศ ลักษณะบทบาททางเพศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดจากการเคลื่อนไหวของผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ ในลักษณะเดียวกัน ผู้ชายก็เริ่มสำรวจบทบาททางเพศของตนเอง และมีความขัดแย้งระหว่างบทบาทที่เขาถูกกล่อมเกลามาตั้งแต่เดิม กับบทบาทใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไป ในปัจจุบันบทบาทที่ถูกคาดหวังจากสังคมในปัจจุบันเป็นชายยุคใหม่ ที่มีทั้งความเป็นชายและความเป็นหญิงอยู่ภายในปัจเจกบุคคล